Fate Grand Order เว้ย สิ่งที่ผมอยากจะคุยในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้พิเศษอะไรมากมายแค่แล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ต้องเล่น Fate Grand Order เท่านั้นถึงจะเข้าใจด้วยนะ
อ๋อ อืม
ผมเอารวมๆ overall เลย
อืม
คือในฐานะที่ ตอนนี้เนี่ย Fate Grand Order ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมญี่ปุ่นเกมมือถือญี่ปุ่นที่อยู่มานานมากๆเกมหนึ่งถูกไหมถ้าเทียบกับแบบเกมอื่นๆเองก็
อืม
เกมดังๆนะตอนนี้มันก็ไม่ได้มีหลายเกมที่แบบอยู่เกิน5ปีได้มากขนาดนั้นไงถูกป่ะมันก็จะแบบมีเนี่ย Granblue มีMonster Strike อะไรพวกนั้นมันก็จะเป็นแบบอีก tier หนึ่งFate Grand Order เนี่ยปีนี้นะฮะเดือนหน้าเนี่ยจะครบ8ปีแล้ว8ปีแล้วนะเว้ย Fate Grand Order อยู่มานานมากแล้วนะ ถือว่าเป็นแบบ เกมมือถือที่อยู่มานานมากๆเกมหนึ่งนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ติดตามข่าวสารเกมมือถือเนี่ยก็จะได้เห็นว่า
อืม
เวลามีกาชาใหม่นะฮะลงเกมมีตัวละครใหม่มาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องแบบโอ้โห อะไรนะโอ้โหยอดอันดับก็คือจะพุ่งปริ๊ดเลยถูกป่ะเวลาแบบมีกาชาใหม่มาคือแบบโอ้โหยังไงก็ต้องแบบ
ใช่
ปังแน่นอนนะ ซึ่ง
อืม
มันอยู่ในสภาพแบบนี้มานานมากนะครับแต่ทีนี้ถ้าให้พูดย้อนนิดนึงก็คือ
อืม
Fate Grand Order เนี่ยเป็นเกมที่เหมือนกับว่ามี period ของการปรับเปลี่ยนตัวเกม ครั้งใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ในอดีตผ่านมาประมาณ2ครั้ง
อืมอืม
2ครั้งที่ว่าก็คือมันถือว่าแบ่งด้วยเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับคือ Fate Grand Order นะฮะอธิบายก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้นะมันก็คือพูดถึงประมาณว่าแบบนี่เป็นแบบองค์กรที่
อืม
สร้างขึ้นเพื่อแบบปกป้องมนุษยชาติอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วก็
อา
ปกป้องประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติด้วยการแบบข้ามไทม์ไลน์ไปยัง
เดี๋ยวก่อน
อภิจินจะว่าไง
ขอแทรกบอลนะครับมาจากไหนกันครับผม <laughs> ใคร ใคร raid ครับใคร raid มาครับแนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีครับปู่ไหนครับ
ปูไหน
สวัสดีคร
บุกัอะสวัสดีครับสวัสดีครับ
บผมมี raid มีคน raid ช่องมีคน raid ช่อง
อ๋อผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ปู่ raid มาครับอันนี้บงอ๋ออันนี้บนไปโอ้ยขอบคุณมากครับคุณอนิบนโอ
อ๋ออธิบงสวัสดีครับ คุณอันนี้บอลนี่เพิ่งเจอ้
้ โอ
เลทมาเมื่อตอน ไลฟ์คุณโปจิเมื่อวันพุธที่แล้ว
ด้วยตอนไลฟ์โปจิโอเค
กราบขอบคุณนะครับผมแล้วก็หวังว่าเน็ตเราจะไม่มาล่มเอาจังหวะนี้อีกนะผมว่าเราเข้าเรื่องต่อดีกว่าในจังหวะเหมาะด้วยที่เรากำลังคุยถึงเรื่องเกมแห่งมนุษยชาติที่หลายๆคน
อ่า
อะไรนะหลายๆคน เรียกว่าหมั่นไส้แล้วกันนะครับคืองี้
เหรอ
อ่ะเมื่อกี้ที่พูดผม
ผมอ่านอนิบนนะเขาเรียกอนิบงกันเหรอเออไม่เป็นไรเดี๋ยวใครแชทช่วยตอบทีแล้วกันผมเรียกอนิบนตลอดเลยครับผมต่อครับ
อ่ะ อ๋อเหรอ อ่ะก็คือ
อ่า
Fate Grand Order เนี่ย
หมุนอีก
จนถึงปัจจุบันนี้นะ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเกมตัวเกมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆเนี่ยผ่านมาแล้ว2ครั้งนะครับก็คือมันเคยตอนเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยมันถูกวางเนื้อเรื่องไว้ประมาณว่า
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันจะขมวดจบไปที่บทโซโลมอน โซโลมอนคือประมาณว่าเนี่ยเป็นผู้ที่
อืม
สร้างความบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนของประวัติศาสตร์โลกนะที่จะทำให้ส่งผลต่ออนาคตของมนุษยชาติให้มนุษยชาติอาจจะล่มสลายได้ถ้ามีความผิดเพี้ยนของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
แล้ว story ของบทแรกเรียกว่าบทแรกของเนื้อเรื่องแล้วกันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นว่าเอ้ยเราไปแก้ไขประวัติศาสตร์ที่อยู่ในฝรั่งเศสในช่วงที่
อืม
มีการปฏิวัติฝรั่งเศสไหมอะไรประมาณนี้ก็คือจะเป็นช่วงเวลาต่างๆที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆที่ในภาพยนตร์
อืม
ที่ฉายในไทยก็อย่างเช่นบทอะไรนะบทคาเมลอตเห็นไหมคาเมลอตก็คือไปเรื่องของ
อาใช่
อัศวินโต๊ะกลมในช่วงเวลาประมาณช่วงตรงนั้น
สวิตโต๊ะกลมแต่ว่าเออ
แต่ว่าอะไรครับ พี่จินจะพูดอะไรครับ
อ๋อบอกเป็นอัศวินโต๊ะกลมเดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่เล่น Fate Go เดี๋ยวไปพูด Fate Go นึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวอังกฤษมันเป็น Camelot แต่อยู่อีกที่หนึ่ง
อืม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  เออ
ไปอยู่ในวัฒนธรรมเปอร์เซียอะไรอย่างงี้เออๆอะไรประมาณนั้น
เออ คือมัน เรื่องราวของ Fate Grand Order มันจะตีความแบบว่าพิสดารหน่อยแล้วกันเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์โลกและตำนานแบบพิสดารนิดนึงนะครับซึ่ง
อืม
เนื้อเรื่องในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเป็นการแบบข้ามเวลาไปแก้ไขประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยแหละแล้วความยากของเนื้อเรื่องหรือความยากของเกมเนี่ยก็จะถูกจำกัดไว้ที่ประมาณหนึ่งถูกป่ะเออแล้วมันก็ถูกขมวดมาว่าเนี่ยไปปราบบอส last boss ที่บทโซโลมอนอะไรต่างๆแล้วก็มีการให้คนทั้งเซิร์ฟเวอร์ไปช่วยกันตีบอสถ้าใครจำได้นะตอนนั้นนะแบบว่าตีเสามารตีอะไรเงี้ยช่วง้น่าจะ
โอ เสามานะ
เออนานนานแล้วนะฮะตั้งแต่แบบช่วงเกมเปิดได้ประมาณ 2-3 ปีราวๆนั้น นั่นคือช่วงเรียกว่าเป็น period แรกของเกม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าFate
อืม
Grand Order มันเนื้อเรื่องหลักก็คงจบแล้วแหละคงมีประมาณแค่นี้แหละมั้ง
อืม
แต่ปรากฏว่า Fate Grand Order เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงมากในตอนนั้นกระแสมันก็ไม่ลงง่ายๆ
อืมใช่
และ
มันเป็น มันเป็นวันพีซไปแล้วอยากจบก็ไม่ให้จบแล้ว
Fate เนี่ย
<chuckles>
Fate เนี่ยมันเป็นเกมออนไลน์ Fate Grand Order มันเป็นเกมออนไลน์ไงการที่เกมออนไลน์แบบขายดีขนาดนี้จะแบบว่าโอ้ยเกมเราขายดีมากเลยแต่เนื้อเรื่องเราจบแล้วดังนั้นก็บ๊ายบายนะครับปิดเซิร์ฟเวอร์มันก็ทำแบบนั้นก็เฮ้ย
อืม <laughs> มีฉากจบ <chuckles>
เงินมันกองอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆมึงจะไม่เอาต่อเหรอถูกป่ะอ่ะเขาก็เลย
ไม่ได้ เออ
เหมือนกับว่าณตอนนั้นนะดูออกเลยนะว่า ผู้สร้างเนี่ยเฮ้ยต้องวางบทเหมือนประมาณภาคต่อ
เออ
feeling แบบเชี่ยกูต้องขึ้นภาค2แล้วแบบ story ต่อแล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยเหมือนกับมีการออกบทแบบว่าประมาณว่าเขาเรียกว่าบท 1.5 ถ้าจำไม่ผิดจะใช้ชื่อว่า Epic of Remnant ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนประมาณว่าเป็นเนื้อเรื่องเสริม
อืมใช่
ที่แบบว่ามีการวางโครงเรื่องคล้ายๆกับบทแรกก็แบบมีการบิดเบี้ยวความผิดเพี้ยนของประวัติศาสตร์ในตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ไปแก้ไขกันออกมา4บท
อืม
ซึ่งไอ้4บทนั้นเนี่ย ทุกคนก็รู้กันว่าแม่งมันถ่วงเวลาเพื่ออะไรบางอย่างอยู่แน่นอน หลังจากจบ
อืม
ทีนี้พอหลังจากจบ Epic of Remnant บทที่4แล้วเนี่ยบทซาเลมเนี่ยแม่มดซาเลมอะนะ
อืม
ก็ น่าจะไม่ผิดจะเป็นช่วงเวลาปีใหม่ของปี 2018 2018 นะครับซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ย ก็มาเลยกับ เรื่องราวเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยอะไรนะ ฐานทัพของตัวเอกถูกบุกยึด มีกลุ่ม master ที่เป็นอีกกลุ่มนึง
อืม
ต้องการจะแบบว่า ประมาณว่าจะเป็นผู้แบบ วางรากฐานของประวัติศาสตร์โลกขึ้นมาใหม่ในแบบฉบับของตัวเอง ผมเรียกคร่าวๆเป็นแบบนั้นนะจริงๆ
อืม
Story Insight มันมีอะไรลึกกว่านั้น ก็เลยเป็นที่มาของบทที่มีชื่อว่า Cosmos in the Lost Belt เป็นเนื้อเรื่องอีกขึ้นมาเขาเรียกว่าในตรงนั้นอ่ะเขาจะใช้
อืม อืม
ชื่อเรียกว่า Fate Grand Order บทที่2ซึ่งถ้านับเป็นอนิเมะหรือนับเป็นนิยายนะก็จะประมาณว่าเป็นภาค2
อืม ครับอืม
แล้วแต่ในตรงนี้เนี่ยถ้าในความหมายของเกมมือถือ เกมมือถือก็คือ ขึ้นบทใหม่ทั้งทีอ่ะ คนที่แบบว่าเล่นมาจนถึงบทสุดท้ายของโซโลมอนน่ะก็ต้องแบบเก่งระดับหนึ่งถูกไหมทีมก็ต้องพร้อมเลเวลก็เต็มและตันและอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
ในตอนนั้นเองเขาก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
ยกระดับความยากของเกมขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งโดยการแบบเพิ่ม element ความยากต่างๆเช่นมีบอสที่เลือด2หลอด2หลอดซ้อนกันนึกออกป่ะแบบต้องตีให้หมดหลอดนึงแล้วถึงหลอดใหม่จะมาอะไรเงี้ยก็จะเริ่มเพิ่มความยากต่างๆเข้าไปอีก
อืม อืม อืมอืมอืม ใช่
แล้ว
อืม
อะไรนะเรียกว่าการผจญภัยในบท Lost Belt เนี่ยก็จะค่อนข้างยากกว่าเนื้อเรื่องในช่วงแบบบทแรกพอสมควรเลย จะมี
แรกบทแรก
กิมมิคต่างๆในการ gameplay เนี่ยเยอะขึ้นมากถูกไหม ถ้าใครที่จำได้
อืม
Lost Belt แรกคุณจะเจออะไรคุณจะเจอแบบไอเชี่ยที่เป็นแบบไอ Lost Belt รัสเซียที่คุณจะเจอแม่งไออะไรนะไอ ไลเทอีวานนะจักรพรรดิอีวานที่แบบแม่งมากับช้างแมมมอสที่อะไรไม่รู้แบบ
ตัวอย่าง
มันจะมีแบบ battle ที่ใหญ่ขึ้นสเกลใหญ่ขึ้นหรือ Lost Belt 2ที่คุณจะเจอแบบยักษ์ไอ้นั่นอะยักษ์
อืม
ยักษ์ซุดอะที่เป็นยักษ์ของแบบไออาณาจักรนอร์ทอะที่เป็นแบบยักษ์ไฟอะก็จะแบบมีโอ้โหมันมีกิมมิคของการเล่นที่แบบซับซ้อนขึ้นแล้วก็ยากขึ้น
อืม
มาก จนกระทั่งแบบช่วงยิ่ง Lost Belt ผ่านแล้ว Lost Belt เนี่ยนะคือเป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่า ระบบของเกมเนี่ยซับซ้อนและยากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแบบว่า Lost Belt ที่หลายๆคนตราตรึงและชื่นชอบกันอย่าง
อืม
Lost Belt อะไรนะ โอลิมปัส โอลิมปัสที่แบบว่า
ไหนเอ่ย อืม
โอลิมปัสเนี่ยทุกคนก็จะเจอบอสโหดๆอย่างแบบ ดิมิเทอร์ ที่คุณต้องปาเพชรกันละนาวเพื่อเอาชนะให้ได้เพราะว่าบอสแม่งฮิว
<laughs> น่าจะพูดพอดีเลยว่า บ่นบ่นว่ายากกันก็ปาเพชรก็จบจบไป <chuckles>
แต่ point คือดิมิเทอร์เนี่ย
ช่างมั่งแล้วเลย
ดิมิเทอร์นี้พี่จินอาจจะยังเล่นไม่ถึงแต่ผมอธิบายคร่าวๆประมาณว่าบอสตัวนี้เนี่ย
อ่า
จะมี turn ที่ตีเข้าและตีไม่เข้า เออ
อืม
ก็คือหมายถึงว่าสมมติบอสจะตีไม่เข้า3 turn แล้ว3 turn นี้บอสจะใช้ท่าไม้ตายหลังจากบอสใช้ท่าไม้ตายแล้วถึงจะตีเข้า turn หนึ่ง
อืม
แล้วบอสประมาณแบบว่ามึงฮิวตัวเองได้ด้วยอ่ะ ดังนั้นน่ะ
เคร
คุณก็ต้องแบบบอสตัวนี้มันไม่ใช่แค่ปาเพชรแล้วจบคุณจะต้องแบบปาเพชรในจังหวะที่เหมาะสมหรือในจังหวะที่แบบ
อืม อืม
ตัวละครคุณพร้อมที่จะแบบว่าเอ้ย อะไรนะปาเพชรแล้วตัวละครที่ชุบขึ้นมาคือแบบพร้อมจะตีมันหมดหลอดได้ทันทีอ่ะเออมันจะต้องแบบจังหวะมันต้องแบบเป๊ะๆมากๆซึ่งบอส
ใส่เลยเออ อืม
ของ Lost Belt ตอนนั้นอ่ะมันเป็นแบบนั้นเว้ย ซึ่งแน่นอน
มันไม่ได้ดิมันนั่นขึ้นอยู่กับตายตอนไหนดิถ้าเกิดตายในช่วงจังหวะที่ยังโจมตีไม่ได้ก็แปลว่าต้องเริ่มใหม่หมด
ก็เฟลไงคือ
เพราะว่าปาเพชรไปไม่คุ้มเพราะมันเออเพราะว่าปาเพชรไปแม่ง
ใช่ ใช่
turn เดียวตายเลย
ใช่ใช่คือบอสใน Lost Belt 5 Olympus เนี่ยจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็นะ อันที่ผมอันนี้ผมเล่าแบบรวบๆเลยนะว่า จนกระทั่ง เมื่อต้นปีที่ผ่านมาถึงปีนี้แล้วนะ 2023 นี่ผมเล่า skip มาเลยนะตลอด 2018 2019 2020 21 2023 เนี่ยจนตรงนี้เนี่ย Cosmos in the Lost Belt ที่เขาโปรโมทว่า จะมี Lost Belt ทั้งหมด 7 บท 7 part
อืม
ทุกคนก็มั่นใจกันอีกแล้วว่าแบบเฮ้ยในที่สุด Lost Belt 7 ก็มาถึงแล้วเว้ย จบสักที Fate Grand Order เรื่องราวทุกคนผมยังนึกอยู่นะผมแบบเห็นแบบตามแบบช่องต่างๆหรือตามแบบทุกคนพูดกันอยู่บ่อยๆว่าแบบเฮ้ย
อืม อืม
Fate Grand Order จบสักทีนะ Lost ถึง Lost Belt 7 แล้วอะไรแบบนี้นะ ทุกคนก็แบบว่าพอถึง Lost Belt 7 ปุ๊บก็ตะบี้ตะบันเล่นเลยนะฮะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาน่าจะเห็นแบบว่าไม่ว่าจะช่อง stream ไหนทุกคนก็จะแบบเฮ้ยพอมาถึงปุ๊บรีบลุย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 นะ
อืม
แล้วพอLost Belt 7 เนี่ย ตอนนั้นผมก็นึกอยู่ว่าเฮ้ยผู้เล่นมันก็น้อยลงมันจะยังให้แบบว่าทุกคนต้องแบบมารวมทั้งเซิร์ฟเวอร์มาตีบอสกันอีกไหม
อืม
ก็
อืม
เขาก็ยังคิดไปในมุมเหมือนกับว่าเขาก็วางแผนมากะแล้วว่าแบบเอ้ยให้คนมาลุมตีคนทั้งเซิร์ฟเวอร์มาลุมตีบอสอีกเนี่ยอาจจะแบบมุกซ้ำและอาจจะน่าเบื่อแล้ว ก็เลยเปลี่ยนมุกใหม่เป็นว่า
อืม
คิดออกแบบเนื้อเรื่องให้บอสไอตัวออสเนี่ยบอสแห่ง Lost Belt 7เนี่ยบอสตัวเนี้ย ประมาณว่าแบบมีพลังในการแบบดูด
อืม
servant ของ master มาเพื่อแบบว่าเป็นเก็บเป็นพลังคือประมาณว่าแบบมันมีพลังในการดูดข้อมูลของ servant ที่อยู่ในบัลลังก์จอกศักดิ์สิทธิ์ได้ประมาณนั้นผมเล่าสั้นๆเลยนะ มันเลยกลายเป็นว่า
อืม
บอสของ Lost Belt 7เนี่ยเป็นบอสที่ คุณแม่งจะต้องเอา servant ทุกตัวที่คุณมีอ่ะ มาถล่มบอสเว้ย
อืม
ประมาณว่า ถ้าคุณ
อืม
ตีหมดหลอดปุ๊บอะบอสแม่งจะฆ่า servant คุณทั้งทีมแล้วมันจะดูด servant คุณเข้าไปแล้วคุณจะใช้ไอ้ตัวที่สู้หลอดนั้นน่ะไม่ได้
อืม
get ปะสมมติว่าคุณเอาอะไรนะคุณเอาไลโคคุณเอากิลกาเมสคุณเอา อะไรดีอีกตัวหนึ่ง สมมติ ซีซ่าสมมติ3ตัวนี้คุณเอามาตีบอสออสหมดหลอดปุ๊บ
อืม
มันจะใช้ท่าไม้ตายกวาดทั้งทีมเว้ยแล้วมันจะดูด3ตัวนั้นไปแล้วหลอดมันก็จะขึ้นหลอดใหม่แล้วไอ้3ตัวที่คุณเพิ่งใช้ไปนั่นน่ะจะใช้ลงสนามต่อรอบต่อไปไม่ได้
อืม
คุณจะต้องไปเอา servant ตัวที่เหลือมาตีมันต่อไปเรื่อยๆเป็นการต่อสู้ที่ทรหดมากๆเพราะเลือดของบอสตัวนี้แม่ง10หลอด
อืม อืม เชีย
เชี่ย
อ๋อบังคับ30ตัวอย่างต่ำ
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วในความกลับกันถ้ามึงเอาถ้าตีทีมที่มึงจัดลงมาเนี่ยตีมันหมดไม่หมดหลอดแล้วตายก่อนเนี่ยคุณก็ต้องแบบเสียตัวละครเพิ่มไปอีกเรื่อยๆไงอะไรเงี้ยจะมีความลำบากแบบนั้นเออซึ่ง
ใช่อา อืม
มันยากมากนะคนที่จะเล่นผ่านได้ก็แบบว่าโอ้โหทรหดมากคือแบบตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเล่นเป็นวันๆเลยกว่าจะเคลียร์หมดเพราะว่ามันต้องคิดเยอะอะแบบโอ้ยจะเอายังไงดีวะอะไรเงี้ยนะซึ่ง
<chuckles>
อ่ะอันนั้นก็ผ่านไปคือทุกคนตอนนั้นก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง เป็น บอสเนี่ยตัวบอสเองอ่ะไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่แบบมันต้องทรหดอ่ะมันต้องอึดหน่อยอ่ะแบบโอ้โหพยายามฝ่าฟันจนชนะได้อะไรเงี้ยอ่ะ
อืม อืม
แล้ว สิ่งที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนก็คือ พอจบ Lost Belt 7ทุกคนก็คาดหวังว่าเฮ้ยเอาละเว้ยจบละมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อืม
มันก็เหมือนแบบทุก สูตรเดิมครับเกมออนไลน์ถ้ามึงยังขายได้
อะฮะ
คุณก็จะต้องขายต่อปะ
ไม่
<laughs> มัน
คือ state ของ FGO ตอนเนี้ย
อืม
มันเป็นเกมมือถืออันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอ่ะ
ตัว top ละกัน top ละกัน
ไม่คำว่าอันดับหนึ่งคืออันดับคำหนึ่งคำเงินของญี่ปุ่นคือจบจบจบแล้วคือจบเลยนะจบแล้วคืออูมานี่แม่งไอไซเกมแม่งน้ำลายไหลรอยิ้มเลยนะ
อืม อืม อืมอืมอืม
รอเสียบอยู่ตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่า
คือไม่จบจบไม่ได้
ครับ
มันยังทำเงินได้อยู่
อืมอืมอืม นะ
มันคงไม่เลิกในระหว่างที่ยังเป็นอันดับหนึ่งของวงการในญี่ปุ่นอยู่มันไม่ได้เลิกแน่นอน
ครับ แล้วอันนี้อาจจะฟังดู
เออ
spoil เนื้อเรื่องนิดนึงนะแต่ผมว่าแบบคนที่เล่นแล้วก็รู้อยู่แล้วก็รู้แต่คนที่ยังไม่รู้ก็คงแบบไม่ได้แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่างั้นถูกไหมมันก็เลยประมาณว่าแบบ
เออ อืมอืม
หลังจากจบ Lost Belt 7แล้วเนี่ย ไอ้ยานของยานฐานทัพของเราก็แบบมีเป้าหมายที่แบบเฮ้ยมันมีสิ่งผิดปกติตรงนั้นเราจะไปที่ตรงนั้นกันดูแล้วปรากฏว่าอยู่ๆมันก็เขียนเรื่องว่า ยานเราแม่งติด barrier บางอย่างเว้ยเออ ติด barrier บางอย่างเฮ้ยไปไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นวะเมียมี คือ ไม่น่ามีสิ่งใดบนโลกนี้ที่สามารถต้านยานเราได้แล้วเราสามารถจัดการออสที่แบบแม่งเป็นภัยพิบัติของจักรวาลเฮียหามนุษยชาติระดับนั้นแล้วนะเว้ยมันจะมี barrier อะไรมากั้นเราได้อีกเหรอ เนื้อเรื่องมันก็เขียนมาประมาณว่า จากการต่อที่ มีตัวละครประมาณตัวละครผู้รู้ผมไม่บอกแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับมีมาอธิบายว่า จากการต่อสู้ที่ผ่านมาทั้งหมดใน
อืม
Lost Belt ของมึงเนี่ย Master เนี่ยได้ใช้
อืม
servant ที่ไม่ใช่ servant หลัก คุณงงป่ะครับว่าไม่ใช่ servant หลัก
อืม
คือคุณจำได้ไหมว่า servant ของ Fate Grand Order หรือ
อืม
Fate จักรวาล Fate อ่ะ มันจะเริ่มด้วย servant ทั้ง7หรือ8เซอร์คลาสหลักถูกป่ะในแบบSaber
อืมอืม
Lancer Archer Caster Assassin Rider
อืม อืม
แล้วก็ Berserker 7คลาสหลักนะประมาณนั้น มันบอกประมาณว่า
อืม
เพราะว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ย Master ใช้ servant ที่ นอกเหนือจากคลาสหลักของโลกใบนี้มากเกินไป ทำให้ นะมันบอกนะว่าทำให้โลกใบนี้ที่มึงต่อสู้เพื่อปกป้องมาเนี่ยมองว่าพวกมึงเป็นสิ่งแปลกปลอมของโลกใบนี้
เอา เออก็สมเป็นเขาดี
<laughs> แล้ว
ป่ะคือแกถนัดต่างเรื่องแนวนี้อยู่แล้วแม่งมาแนวนี้อีกแล้ว <laughs> ต่อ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 
ดังนั้นก่อนที่มึงจะไปมุ่งหน้าไปสถานที่ต่อไปเนี่ยมึงต้องรับการทดสอบจากโลกใบนี้ซะก่อนซึ่งก็แบบว่าเปิดบทใหม่ Audio Call เยดโด โอ้โห นั่นแหละครับ ก็เป็นที่มาของการแบบเข็นเนื้อเรื่องบทใหม่ขึ้นมา